ครับจังหวะนี้ ปิกเกอร์ยองกระหม่อม โอ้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  เพื่อนตัวเองตีตัวเองใครอะ เกอร์ยองกระหม่อม อืมโอ้หนีอย่างเดียวเลยทีนี้ อืมอย่างนี้เลย เออเออมันมัน รอเลย อืมฟิกเกอร์ยังกระหม่อมต่อ เฮ้ย รอดได้ไง เออติดแล้วนะ อืม ฟิกเกอร์ยังกระหม่อม โอ้โอโดเคาน์เตอร์ อืมเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวค่อยพูดนะ ไอ้สาม อันนี้ออกยังวะ ออกแล้วได้เลย ยังไม่ออกเป็นกำลังใจเพื่อน อืมหนีไปไหนเนี่ย เคาน์เตอร์ อ้าว อืม อ้าว ชนะใสๆอืม easy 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 อันที่ยังใช้เลย ตายไปหนึ่งครั้ง พอตายไปหนึ่งครั้ง ยังไม่ได้อันนั้นไง เพื่อน ที่ อย่างนี้นะ คนเดิมเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ แต่หน้าขาวคุ้นๆนะ เฮ้ย หน้าคุ้นจริงนะเนี่ย สีม่วง เออ เออดีเนี่ย ฉันคุ้นๆคนเดียวกันแน่เลย น่าคนเดียวกันแหละแต่อีกคนนึงไม่รู้ใคร ไปเพื่อนเพื่อน เวลาออกลงเนี่ย หน้าคุ้นนะ ดีเหรอ ดีเออหน้าตาคุ้น คุ้นด้วย คุ้นเลย เฮ้ยบล็อกอยู่นะ รู้ได้ไงจ๊ะ อืมอ่ะเกี่ยวกับ สีม่วง ผมก็ม่วงครับจังหวะ ลอยเป็นเฮลิคอปเตอร์บล็อกโอ้ไม่โดนนะ โอ้ยพี่น้องโกง มันบล็อกไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้ แบบ อยู่ใกล้ก็ไม่ได้มีแต่ skill ระยะไกล ออกเลย ออกเข้าไปเลย โอ้ยโนโดนแน่ไม่โดนไปไหน บล็อกก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโหด นี่นะ อืม ผมเพื่อนหน่อยไม่เล่น มีเพื่อนเรา เติมโมโอ มีเพื่อนตัวเอง ใช้ ใช้เท่าไหร่ อืม โอ้โอ้ย ไม่ดีแล้วโตเนี่ย
私の名は吉良吉影、年齢さんじゅうさんさい。
ตาย ไม่รอด เราดูไม่น่ารอด เปิดอันตีได้โคตรไว ทางที่ดีสกิลเอฟชอบจะมาเปิดอันตี ตอนอยู่หลังมันให้เยอะ อืม เฮ้ย มันได้เปิดร่างหิวแล้วไซตามะเนี่ย โอ้ไซตามะ อืม ไม่รอด ไม่รอดครับ อืมตายตายแบบนี้ตายตาย อืม ที่เหลือ นะครับ ที่เลย นี่ หนึ่งที่จะบอกเลย ว่าใครอยากเล่น เค เจ นะ เข้าไปในแมปอีเวนต์สองพันยี่สิบสี่เนี่ย เค เจ นี่ทำตามนี้เลย นี่ กด เลยไป ห้าม คือถ้าเราชนะเราถึงจะได้ เค เจ อืมจบแล้ว